แรงที่สุดในโลก พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่ทวีความรุนแรง ชี้เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นระดับ 5 พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์วันนี้ ชี้เป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นระดับ 5 มีความรุนแรงสุดในปี 2020 อีกทั้งยังเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในศตวรรษ แรงที่สุดในโลก วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัย ฝนฟ้าพายุเพจ 2 ได้โพสต์ข้อความระบุว่า พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง ข้อมูลช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาเช้าวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 2563 ข้อมูล JTWC ลมคงที่ 314 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมกระโชก 379 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นระดับ 5 ที่มีความรุนแรงที่สุดในปี 2020 เป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในศตวรรษ แรงที่สุดในโลก และนอกจากนี้ทางด้านนายนพดลมากทอง โฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ระบุข้อความว่า 1 พฤศจิกายน 2563 วันนี้เมื่อปี 2532 พายุไต้ฝุ่นเก ลูกแรกเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทย เริ่มก่อตัวบริเวณปลายแหลมยวน วันนี้พายุไต้ฝุ่นโคนี่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ พายุสองลูกนี้เป็นไต้ฝุ่นขนาดเล็ก แต่พลังเหลือร้าย มีพลังการทำลายระดับพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น พายุโคนี่ข้อมูล 1 พฤศจิกายน หากดูทิศทางก็มุ่งหน้ามาประเทศไทย แต่ขณะนี้อากาศเย็นได้ตรึงกำลังยึดพื้นที่ประเทศไทยไว้ได้แล้ว พายุโคนี่จึงมีโอกาสสูงที่จะถูกขยี้บี้บดก่อนเข้ามาถึงภาคอีสาน เว้นแต่วันที่ 4-5 พฤศจิกายน อากาศเย็นจะอ่อนเปรี้ยเพลียแรง ถอยทัพกลับไป ภาคอีสานก็มีโอกาสถูกพายุโคนี่เคลื่อนเข้ามา ถามว่าควรทำอย่างไร ขอแนะนำว่าให้ติดตามวันที่ 2 พฤศจิกายนจะมีความชัดเจน ติดตามวันต่อวัน ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี่ เจ้าของสถิติ พายุที่รุนแรงที่สุดในโลก ประจำปีนี้ พัดขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์แล้ว เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ส่งผลให้ประชาชนเกือบ1 ล้านคน ต้องอพยพหนีตาย สำนักงานอุตุนิยมวิทยาประเทศฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าไต้ฝุ่นโคนี่พัดขึ้นฝั่งเกาะกาตันอูอาเนสเมื่อเวลา 4:50 น.ของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นหรือราว 3:50 น.ตามเวลาในไทยก่อนจะเคลื่อนต่อไปยังเกาะลูซอนทางตอนเหนือของประเทศโดยเมื่อวานนี้ทางการมีคำสั่งอพยพประชาชนเกือบ1 ล้านคน ตามเส้นทางที่คาดว่าพายุจะพาดผ่านซึ่งรวมถึงกรุงมะนิลาเมืองหลวงด้วยขณะที่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบคาดว่าอาจมีมากถึง 19-31 ล้านคน ไต้ฝุ่นโคนี่เป็นพายุลูกที่ 18 ที่ชาวฟิลิปปินส์ต้องเผชิญในปีนี้โดยมีความเร็วขณะขึ้นฝั่ง 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลมกระโชกแรง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในโลกประจำปีนี้และแรงที่สุดนับตั้งแต่ไต้ฝุ่นไฮเยียนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 6,300 คนเมื่อปี 2556 สำนักงานอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าอิทธิพลของพายุจะทำให้มีฝนตกหนักมากน้ำท่วมฉับพลันลมกระโชกแรงดินถล่มเกิด storm surge และกระทบต่อการบินทำให้วันนี้สนามบินนานาชาตินินอยอากิโนในกรุงมะนิลาต้องปิดทำการถึงวันจันทร์และยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมด พายุไต้ฝุ่นที่ถล่มฟิลิปปินส์หลายระลอกยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่ได้ย้ำเตือนให้ประชาชนตามศูนย์อพยพรักษาระยะห่างทางสังคมเนื่องจากล่าสุดฟิลิปปินส์ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 1,796 คนรวมเป็น 3.8 แสนคนมากเป็นอันดับ2ของภูมิภาคอาเซียนรองจากอินโดนีเซีย ด้านสำนักข่าวต่างประเทศ BBC และ Channel New Asia รายงานชาวฟิลิปปินส์สุดหวาดผวา พายุไต้ฝุ่นกำลังแรงโคนี่ซึ่งถือเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบปีขึ้นฝั่งถล่มฟิลิปปินส์แล้วด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุถึง 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและความเร็วลมกระโชกแรงสูงถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำนักอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์แจ้งเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นได้ขึ้นฝั่งเกาะกาตันดัวเนสเมื่อเวลา 4:50 น.ของวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นจากนั้นไต้ฝุ่นโคนี่ได้ขึ้นฝั่งครั้งที่2ทางตอนใต้ของเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะสำคัญของฟิลิปปินส์และเป็นที่ตั้งของกรุงมะนิลาเมืองหลวง โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์ได้เตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากพายุไต้ฝุ่นโคนี่ที่ก่อให้เกิดฝนตกหนักมากลมกระโชกแรงน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะจังหวัดต่างๆในเขตบีโค รวมทั้งเมืองเกซอน ลากูนา และบาตังกัส เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ได้ดำเนินการอพยพประชาชนเกือบ 1 ล้านคน ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อหลบภัยพายุแล้ว ก่อนที่พายุไต้ฝุ่นโคนี่จะเคลื่อนตัวมาถึงเกาะกาตันดัวเนส และอันเบ ในเขตบีโคน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะลูซอน โดยคาดว่าชาวฟิลิปปินส์ 19 ถึง 31 ล้านคน จะได้รับผลกระทบจากไต้ฝุ่นโคนี่ ซึ่งเป็นไต้ฝุ่นสุดอันตรายที่มีกำลังแรงสูงสุดถึงระดับ 5 ขณะถล่มฟิลิปปินส์ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย คาดหมายลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้า ตั้งแต่ช่วงวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2563 ในช่วงวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2563 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงเล็กน้อย ประกอบหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมา และอ่าวเบงกอลตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2563 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านเลื่อนลงไป พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนเส้นทางพายุไต้ฝุ่นโคนี่ที่เคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์และคาดว่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านตะวันออก ในช่วงวันที่ 3-4 พฤศจิกายนนี้ จากศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นแห่งชาติ หรือ JTWC ขณะนี้มีความเร็วลมรอบจุดศูนย์กลางที่มากกว่า 160 kts หรือประมาณ 296 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกระโชกแรงมากกว่า 195 kts หรือประมาณ 361 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความกดอากาศต่ำกว่า 895 HPR ยอดเมฆของพายุลูกนี้สูงกว่า 13.5 กิโลเมตร ซึ่งสูงมากที่สุดในชั้นบรรยากาศที่มีผลต่อลักษณะฝนฟ้าอากาศ นับว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่รุนแรงมากที่สุดในโลกในรอบทศวรรษ